ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดยระดับน้ำเมื่อเวลา 8 นาฬิกาอยู่ที่ 180.88 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง น้ำในอ่างมีจำนวน 2,029.96 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 83.49% จากความจุปกติ 2,431 ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อวานมีน้ำไหลเข้าจำนวน 56.60 ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพอง ผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ตามมติของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคจำนวน 8 แสนลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำที่สามารถใช้งานได้มีอยู่จำนวน 1,448.29 ล้านลูกบาศก์เมตร และเขื่อนอุบลรัตน์ยังคงสามารถรับน้ำได้อีก 400 ล้านลูกบาศก์เมตร อย่างไรก็ตามเขื่อนอุบลรัตน์มีแนวโน้มจะมีน้ำไหลเข้าอีก เนื่องจากบริเวณพื้นที่เหนือเขื่อนในระยะนี้ยังคงมีฝนตก และมวลน้ำจากอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย มวลน้ำจากลำพะเนียงจังหวัดหนองบัวลำภู รวมถึงน้ำชีส่วนหนึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ ที่จะไหลมาตามเส้นทางน้ำสมทบกับลำน้ำพอง ก่อนจะลงสู่เขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณน้ำและระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มสูงขึ้น